ชมบรรยากาศนะคะ ทางไปนานะคะตัดออกจากถนนใหญ่นะคะ อันนี้ทางเขา ไอ้โคกสูงนะคะมองหาดบังไฟ บ้านเฮานี่ล่ะจ้ะหาดบังไฟบ้าน พ่อเป็นโซเฟอร์นะจ้ะขับรถนะคะ สิพากันไปนาจ้าวันนี้พ่อว่าสิพาไปลกหญ้าเขา จักสิได้ซ้ำใดบุ หญ้าเขา แอมมาก็มานะคะก็บ่บ่แน่ใจกันว่าสิเฮ็ดได้หลายปานใดแอมมาก็เตรียมสำมะโนครัวไปนะคะมื้อนี้ก็มีแคบหมู ผักกาดนะคะแล้วก็ บัก ไอ้บักกอนะคะบักกอกับบักฮุ่งบ้านเฮานั่นล่ะเนาะเอาไปสามหน่วยนะคะอยู่ในท้ายก่อน ท้าย กล้องเขานะคะกระติกน้ำแข็งนะคะเตรียมน้ำชงไปไว้ให้กินพ่อแอมเมื่อยนะคะมีหลอดเป็นยา กาส่วนตัวนะคะ งูอีกใบหนึ่งนะ <laughs> พี่น้องเห็นงูแล้วก็สิอยากหัวได้เนาะ ว่าสิไปเฮ็ดเวียกก็สิไปนอนเว้น อันนี้ก็รองเท้าบูทของแอมมาจ้ะเตรียมพร้อมแล้วจ้ะรองเท้าบูท จักสิได้จักน้ำนะคะต้องไปเบิ่งบรรยากาศก่อนแต่ตอนนี้แอมมาว่ามื้อนี้บรรยากาศดีมากจ้าแดดก็บ่ค่อยมีนะคะเนาะ ฝนตกเมื่อคืนนี่ตกแห้งแห้งพี่น้อง อยากสิบอกอยู่ ตกจนว่า นี่ล่ะค่ะขนาดตกแห้งได้นี่ น้ำอยู่โคกสูงพอ แต่พอขี่รถดีๆนั่นแหละค่ะบ่ง่ายเนาะจ้ะเนาะก็มีหงเป็นบางหมองนะคะ เบิ่งดู มีน้ำหงเป็นบางหมองจ้ะพี่น้องแต่ก็ยังดีดีกว่าฝนบ่ตกนะคะเนาะ บรรยากาศก็ดีคักค่ะแดดก็บ่มีคุณนะ พ่อก็พาขี่รถซาเล้งไปนะคะ พ่อก็ได้ พ่อ สู้ๆ <laughs> พ่อแอมมานะคะ พ่อเราเป็นคนขยันนะคะ เห็นจังซี่นะคะก็กินยาซุมือคือกันนะคะแต่ว่าเราเป็นคนขยันบ่อยู่บ่เศร้านะคะเห็นลูกมากก็ดีใจนะคะก็อยากออกมาหน้าพามาเบิ่งให้หน้าปูปลา ว่าพ่อเฮ็ดไปแบบใดก็อยากให้ลูกมาเห็นเนาะจ้ะเนาะนี่แหละวิถีชีวิต วิถีชีวิตของของคนชาวนาเนาะค่ะเนาะ ธรรมดาล่ะแอมมาก็เกิดมาเป็นลูกชาวนาเต็มโตละค่ะ ลูกชาวนามาแต่กำเนิดเต็มโตใหญ่ขึ้นมาก็เห็นพ่อกับแม่พาเฮ็ดนาโลดเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือจุดประสงค์ที่แอมมาได้มา นาน้ำพ่อตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่เนาะค่ะเนาะก็เพื่ออยากมาเฮ็ดนาซอยพ่อเฮ็ดนานะคะ ก็จักสิเฮ็ดได้ซ้ำใดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็ แอมมาก็เคยเฮ็ดอยู่แต่ว่าก็บ่ได้แบบว่า เฮ็ดมาตลอดนะคะแต่พ่อเราเป็นคนเฮ็ดนามาตลอดนะคะ แอมมาก็ทิ้งช่วงเฮ็ดนาไปประมาณสิบปีได้เนาะค่ะเนาะแล้วเพิ่งจะหันมาอีก ก็บ่รู้ว่า สิสิเฮ็ดได้หลายปานใดเนาะ <laughs> เบิ่งเด้อค่ะบรรยากาศนะคะในนานะคะ ชิลๆค่ะมื้อนี้ พาเบิ่งบรรยากาศนะคะไปนาเฮา อืม เดี๋ยวไปฮอดนาแอมมาแล้ว อันดับแรกต้องขนของเข้าไปในเถียงนาจ้าเพราะว่านาแอมมาบ่ได้อยู่ติดทางเนาะค่ะเนาะมันก็เลยเป็นความบ่สะดวกสบายปานใดแต่ว่าก็ยังดีที่ทางใกล้ใกล้เข้าไปใกล้เถียงนาแอมมาแล้วนะคะก็ย่างอยู่ประมาณจากห้าร้อย ห้าร้อยเมตรนี่ล่ะก็ฮอดนาเถียงนานะคะจากถนน จากถนนไปฮอดเถียงนา ก็บ่ถือว่าไกลนะคะบ่ถือว่าไกลนะคะ ก็ นะคะก็ยังดีที่มีนาทำนาเฮ็ดกินอยู่นะคะ ยังโชคดีอยู่จ้ะ บรรยากาศ ตามไป ตามมาเลยค่ะ แอมมาว่าบรรยากาศมื้อนี้ <laughs> น่าเฮ็ดเวียกนะคะ น่าเฮ็ดเวียกที่นั่นน่านอนพี่น้อง <laughs> แดดเริ่มออกแล้วค่ะช่วงแดดสี่โมงเช้าเดี๋ยวนี้สี่โมงเช้าค่ะมานาสี่โมงเช้า แต่เช้านี่ข้าเฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้ให้ผู้เฒ่าอยู่นะคะเนาะก็เลยบ่ทันได้ ได้มาแต่เช้าได้นะคะบ่ทันพร้อมนะคะ พร้อมก็สายๆนะคะ อันนี้ก็ ห้วยห้วยชลประทานนะคะ น้ำแห้งค่ะพี่น้องเอ้ยน้ำบ่มี คลองชลประทานนะคะ ของหมู่บ้านที่ได้พัฒนานะคะได้พัฒนา ทางผ่านเข้าหาผู้ อันนี้แอมมากระถ่ายรูปทางผ่านๆให้เบิ่งซื่อๆนะคะเนาะ ก็มาช่วงอยู่ในทางเส้นเส้นขึ้นนะคะเส้นขึ้นตีนภูนะคะในอันนี้ที่เห็นเป็นภูลูกใหญ่ๆนี่คือคือภูเวียงเฮาเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะนี่ ภูเวียงมาตั้งแต่พุ่นเด้อค่ะเห็นเห็นเห็นภูเขาบ่ค่ะ สุด ลูกลูกตาเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะลูกภูเขาภูเวียงนะคะเนาะเป็นภูลูกหนึ่งที่ บ้านของแอมมานี่ได้ไปทำมาหากินอยู่เทิงนั้นก็ กิจกรรมหลักๆก็คือพากันไปเก็บเห็ดนะคะ หาหน่อไม้หน่อมีค่ะเป็นบางช่วงบางฤดูตามฤดูกาลมันล่ะค่ะเบิ่ง เขาเจ้าก็แอมมาไปนาก็สิเฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะก้มงอกงอกงอกแบบนี้แหละ <laughs> ลกหญ้าเข้าพี่น้องชีวิตวิถีชีวิตชาวนา อันนี้แอมมาถ่ายบรรยากาศ รอบรอบด้านเป็นวิวข้างๆให้เบิ่งนะคะ ตอนนี้คนบ้านเฮาก็มาอยู่ไร่อยู่นากันเบิดเนาะค่ะเนาะช่วงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะบ่มีผู้ใดอยู่บ้านดอกค่ะมีตั้งแต่คนออกมานาหาซื้อกับข้าวกับน้ำมากินกันอยู่นาเนาะค่ะเนาะจ้ะ นี่ล่ะค่ะ ความสุขของของคน ของคนชาวนานะคะเนาะ อืม หัวใจหลักสำคัญของชาวนาค่ะ บ่มีนาเฮ็ดก็ส่ำว่าบ่มีจุดยืน ไอ้จุดหัวใจของเจ้าของว่าจั่งซี้บ่จ้ะเนาะ นี่ล่ะคือหัวใจของคนเรา
บ้านยังอยู่ตรงนั้นหนูบ่ยัง
ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง <laughs>
ทำไมลง
อ้ายอันนี้เราเรามานาติอ้ายอ้ายอิหยัง อ้ายเหน่งติเหรอ
เออ
แม่นบ่ คือเห็นเลาไปแล่นรถสิบล้ออยู่
บ่แล่น
เซาแล่นแล้วติ
บ่แล่นบ่เฮ็ดนะ
เลาคือจ่มปูดปูดอยู่ในทาง เฟซบุ๊ก โอ๊ยรถติดแล้วพี่น้องเอ้ย รถแอมมาติด เบิ่ง แอมมาสิได้ยู้เด้บัดนี้ อ่ะไปหนึ่งสองสาม อึ๊บ ป๊า ซาเล้งน้อยๆเนี่ยค่ะ มันฝนตกเมื่อคืนนี่ค่ะเหตุเหตุเกิดเหตุเกิดคือฝนตกเมื่อคืนนี้นะคะเนาะ รถติดตมพี่น้อง มีอุปสรรคแล้ว ข้าวนี่ เอา ไปต่อได้อีกบ่พ่อ ไปได้บ่
ผมไปได้ครับ ผมรถ
บ่ให้พ่อขี่ไปมันวิดหม้องนี้ก่อนมันสิติด วันนี้มันเป็นตมแห้งพุ่นน่ะ เบิ่งดู ตม ชีวิตชาวนา แอมมาก็เป็นลูกชาวนาผู้หนึ่งแหละ คิดว่าสิบ่เฮ็ดนาแล้วก็ ก็ได้เฮ็ดคือเก่าพี่น้องพ่อพาเฮ็ด พ่อพาเฮ็ดนาก็ได้เฮ็ดคือเก่า ไป ทางไปนานะคะ เออล้ม <laughs> ตัวอยากหัวทางค่ะพี่น้องเบิ่งดู อันนี้ก็ชลประทานมาสอดนี่แล้วค่ะ น้ำพุมากกะค่ะ ฟาด ทางที่แอมมาขี่รถซาเล้งเนี่ยค่ะให้เบิ่งทางเลยค่ะ นี่ล่ะค่ะทาง แบบ โอ้โห ก็ยังมีดีบ้างบ่ดีบ้างก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะรถไปได้อยู่ค่ะ พี่น้อง
รถไงมามาไป
มาบ่ได้แล้ว บ่เอามาดอก ตรงติด รถก็สึกล้อพร้อมพู้นแหล้ว ตามที่เบิ่งๆก็บ่ไกลเด้เนาะพี่น้องเนาะ ก็พอมาได้อยู่จ้ะ ตามที่เบิ่งๆก็ได้ ก็ไม่ไกล ก็มาได้นะคะ นี่ค่ะก็จุดยืนหลักๆก็มาฮอดนี่ล่ะค่ะนะแอมมาแต่ว่าก็ต้อง ได้ขนของย่างเข้าไปอีกนะคะ ย่างเข้าไปอีกจักเท่าใด เป็นแบบนี้มาแต่โดนแล้วค่ะพี่น้องแอมมาก็ขอทางอยู่แต่ว่ามันขอทางบ่ทันได้นะคะท่านน่ะมีหนทางเข้าไปนะ
เปิดประตู
แอมมาขอทางอยู่
เปิดประตูเลย โอ้ยเสียงดีครับ
<laughs> แน่ น้องคุณเหรอนั่นน่ะ แม่นบ่แม่นน้องคุณบ่นั่น
วันอาทิตย์วันอาทิตย์นั่นนะ
อืมใหญ่เป็นบ่าวซาพ่อใหญ่แล้วไป
โอ้ยขี่รถไฟฟ้ามาหนาพุ่นติ เออ
ไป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 
ไปกันมาอย่างอ่ะที่สาบ่ ได้บ่ มาลง กินเมียบ่ล่ะปลานั่น
ฮอดนาแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ป๊าดบักหลามาอิหยังเกาะ ใส่น้องคุณคนใดเกาะน้องคุณน่ะ มีน้องคุณบ่ได้นี่ ว่ามันบ่มี ใหญ่เป็นบ่าวแล้วจนว่าจน น้าแอมจำหน้าบ่ได้หน้าเปลี่ยนไปหลายคัก ฮะ เฮ้ยผู้น่ะค่ะน้องสาอันนี้หน้าของของพ่อใหญ่เด้อค่ะหน้าของแอมม่าก็อยู่พุ่นเด้อค่ะพูนอยู่เถียงหน้าพุ่นนะ
ปิดประตูไว้นี่ได้ล่ะ ปิดประตูได้คุณละ
หน้าแอมม่าอยู่เถียงหน้าหลังพุ่นค่ะแอมม่าก็สิเอาของนะคะย่างไปตามขั้นแท่หน้านะคะก็สิไปหาของซอยนะคะ
มึงเอาของมึงเนี่ยเอาไปเบิดบ่เนี่ยบ่เอาไปซอยได้บ่
แล้วก็สิไปตามไปหาเถียงนาของแอมม่านะคะที่ตั้งโดอยู่พุ่นค่ะพุ่นพุ่นพุ่นนั่นแหละคือเถียงนาของแอมม่านะคะ อันนี้ก็สิเป็นบริเวณหน้าเขาเด้อค่ะเด้อ หน้าเขานะคะ นี่ ก็ย่างไกลเติบอยู่ค่ะบ่ถึงโลดอกเนาะอ่ะเดี๋ยวแอมม่าขนของกัน อีหยังแน่ล่ะพ่อเฮา เดี๋ยว
ไปเอาเก็บโคตร จอดเกือบนั่น
เอาละ พร้อมแล้วพี่น้อง เบิ่งของแอมมาดู จักหยังแน่พุ่น นะคะเต็มมืออยู่ไปผ้ายางเฮา ไปหน้ากันค่ะ ไปหน้ากันค่ะเบิ่งของแอมม่าถือ ของกินนะคะตะกร้านะคะอุปกรณ์ส่วนตัวนะคะ พูดตามที่แอมม่าได้บอกค่ะหน้าอยู่ไกลๆคุณค่ะ เบิ่งเบิ่งหน้าตา หน้าตาคนสีหญ้า มื้อนี้ว่าสิมาลกหญ้าเขาซอยพ่อนะคะ ก็จักว่าสิได้เท่าใดดอก เขาน้ำหน้าเนี่ยค่ะอันอันนี้เป็นเขาของ ของพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อค่ะบ่แม่นของแอมม่าของแอมม่าอยู่ทั้งพูนหม่องรอๆเถียงหน้าที่แอมม่าถ่ายให้เบิ่ง ไปเรื่อยๆนะคะเฮา ชิวๆค่ะมื้อนี้ สู้ๆสู้ๆ สู้ๆนะคะ มาไฮมาหน้าก็บ่ได้หยังมากมายเนาะพี่น้องบ่ต้องสวยหรูบ่ต้อง perfect ลูกทุ่งลูกทุ่งนะคะ ไปตามบรรยากาศนี่แหละ เห็นบ่อู้ เขาเจ้าลกหญ้าเข้า พ่อย่างไปไกลแล้ว คุณพ่อย่างนำหน้าไปแล้ว พ่อ ไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ลำบากปะคะ ลงจากรถแล้วเอาของมาแล้ว แล้วบ่แล้วก็ได้หอบของมาหน้าอีกไหมคะย่างบ่ไกลดอกประมาณ ประมาณห้าร้อยเมตรนะคะบ่ไกล อันนี้ เบิ่งแม่แม่ แม่แม่ลกหญ้าเข่าบ่จ้า
จ้าลูกงาเขาเออทายอย่าคีบอ่ะ
เบิ่งแม่แม่ ค่ะ แอมมาก็สิมาเฮ็ดคือแม่นี่ล่ะค่ะมื้อนี้จะจักสิได้ซ้ำใดบุเบิ่งกัน <laughs> นะคะ ป๊าดพี่น้องเบิ่งดู น้ำไหลแห้งค่ะฝนตกเมื่อคืนนี่ สิไปจังไดน้อบัดนี้ แอมมาคือไปบ่ได้วะ <laughs> เบิ่งทางเด้อพี่น้อง ทางขาดนะคะแอมมา ไปยากแห้ง ไปจังไดเนาะ ลน น้ำไหม้นะคะป่าอาจจะบ่ทันน่าหลายก็ดอก น้ำไหม้อยู่ ป้าดเบิ่งของซอยหัวหน้าบ้าน หัวหน้าอัน อันนี้เป็นหัวหน้าของแอมม่าเด้อค่ะ ของซอย นะคะข้างด้านหลัง เห็นบ่ ของซอยน้ำมาเต้ แต่ทั้งผู้ลูกใหญ่ๆที่แอมม่าถ่ายให้เบิ่งนะคะ ทั้งผู้ลูกใหญ่ๆลูกผู้ผู้เวียงไหมคะ ของซอย น้ำล้นแล้ว ยังยานขั้นแท่หน้าขาดอยู่นี่พ่อว่า สมบุกสมบันแห้ง สิขามไปจังใดล่ะบัดนี้ โดดขามรถติพี่น้องเอ้ย หนึ่งสองสาม โดด โดดข้ามเลยค่ะบางนึงค่ะเกือบบ่มิด โอ้ อยากหัวเจ้าของ เอาเอาซ้ำนี่ก้อนค่ะพี่น้องอีกอีกแป๊บนึงกับฮอดหน้าของแอมมาแล้วนะคะนี่เทียงหน้า เห็นวะ เห็นเทียงหน้าบ่ นี่ค่ะ เสร็จละ แอมมาคือทายไป ทัว บ่เห็นหอดเทียงหน้า โอ้ยพักยกกันค่ะพี่น้องเมื่อย แขนแดงเบิดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวซ้ำนี่ก่อนค่ะฮอดเทียงหน้าเดี๋ยวแอมมาอัน ถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็ รู้สึกว่าสิเมื่อยแล้ว <laughs> โดดข้ามคลองไส้บนหันเกือบบ่รอดนะคะ อ้าบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่เนาะ ค่ะตอนนี้แอมมากับมาหน้าแล้วเด้อค่ะมาฮอดหน้าแล้ว
อัน หมักลำไยอันคันเอามานั่นมาไว้ให้ย่าจากสี่โลเลยเด้อ
เสบียงพร้อมนะคะ มี
เพราะว่าข่อยอยู่นะ ฮะ
แกงหน่อไม้นะคะ
เออสี่โลเดี๋ยวอันข่อยโทรเอิน
หน่อไม้
เดี๋ยวเอาเงินน้ำข่อยก็ได้ลูกข่อยมาจากอุดรว่าอยากได้หมากลำไยไปกิน
แคบหมูนะคะมากิน ผักกาดขาวนะคะ
หมามันขับรถเพิ่งจะมา
บักฮวงลูกซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
พอมันฮอดบ้านเรา
ได้บักฮวง มา ลูกซ้ำนี่ล่ะ
แบบเป็นแสงนั่นล่ะมันค่อยบ่เหี่ยวไง
เตรียมแรงนะคะ ไว้ถ้าลงให้หน้า
เอาเอาไว้สี่โล สี่สี่โลก็ได้สามโลก็ได้แล้วเจ้าขายอยู่พุ่นคันบ่เบิดก็เจ้าไปฮอดตลาดไป
งามบ่พี่น้อง
เออมาแวะไว้ให้แม่นล่ะอัน
เข่านะคะ
เออคันบ่ได้ก็เพราะว่าเขาสิมาตอนแลงพุ่นมันโทรบอกข่อยนะอีแอมก็เลยบอกว่าบอกอีแมวบักลำไยมาไว้แน่เพราะได้มีของต้อนน้องว่าซั่นว่า เออนั่นล่ะ
สู้ๆค่ะ
เออ อืม ซื้อมันก็ขายปีกเอาได้ละหลาย มื้อเช้านี่ห้อยแสงแปรพาด